ไม่ใช่หรอกขึ้นชื่อ
ว้าย
The Face
The Face
The Face การกลับมาครั้งนี้อะไรที่มันเป็นการตัดสินใจว่ามันต้องกลับมา
เออ เออ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนว่ากระแสดีมากนะครับจริงๆก็ ลองทำ research ดูว่าเอ๊ะทำอะไรดีนะ
อ่า
ในช่วงสังคมนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราควรจะทำอะไรกันดีก็ได้คำตอบแล้ว
อ่า
จากจากจากคนดูที่คิดถึงเราแล้วก็ The Face ก็จะกลับมาในซีซั่นที่หก cycle ที่เก้า
อืมอืมอืมการกลับมาครั้งนี้มันจะวางรูปแบบยังไงบ้างครับผม
ก็ format ของรายการ The Face ก็ยังเป็น The Face นะครับก็ มี mentor แล้วก็มีลูกทีมตอนนี้เราก็เปิดให้เข้ารับสมัครกันเยอะๆเราอยากให้ มีปีนี้มีคนสมัครเยอะๆครับ
อืมมันยากกว่าเมื่อครั้งที่เราทำครั้งที่ห้าไว้ไหมครับผมหมายถึงว่าทำวันเนี้ย
ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากเกินไปความสามารถของเราใช่ไหม
อ่ะเอาความท้าทายล่ะครับผม
ความท้าทายก็ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแหละนะแต่ยังนี่ไม่ได้ไม่ได้เม็ดเยอะนะแต่ว่าเราอยากจะค่อยๆบอกทีละ
อ่า อ่า
step เพราะว่าตอนนี้ step ที่หนึ่งคือเราอยากให้คนมาสมัครก่อนภายในเวลาที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ที่เราบอกช่อง ทางเอ่อ
เอาเลยครับ
ออกอากาศ
อ่ะคุณเต้พูดเลยครับเพราะว่าเราเป็นผู้จัด
ได้เลยนะครับก็เดิมออกเผยแพร่ออกอากาศทางช่องสาม
อ๋อ
แน่นอนนะครับช่องสามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับทีวีให้กับออนไลน์ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างปลุกตื่นขึ้นมาแล้วก็ให้มาเอ่ออยู่กับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ที่อยากจะทำ
อืมอืมอืม อืม
จริงๆแล้วแฟนๆจะได้เห็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากขึ้นไหมคะสำหรับรอบนี้ที่เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้
ที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ว่ารู้สึกว่า
ไม่หมดไม่หมด
ใหม่
format ยังยังพึ่งพาได้นะครับนั่นคือว่าแน่นอนมีการ
ค่ะ
ต่อสู้ฟาดฟันกันระหว่างสาม mentor นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันก็จะ เน้นๆเลือกเข้ามา เน้นๆเลยนะครับแต่ตอนนี้อยากให้สมัครกันเยอะๆก่อนแล้วก็ จะมี จำนวนตอนน้อยลงท้าทายความสามารถของทุกคนมากขึ้นนะครับแต่ว่ารับจำนวนจำกัดแล้วก็ ภายในเวลาที่กำหนด
อย่าง mentor ที่เราพูดกันจะกลับมาใช่ไหมครับแม่ที่เราคิดถึง
เออ
ไหม
เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบพร้อมกันดีกว่า
อ่า
แต่ว่า ก็ ตอนนี้อยากรู้ว่าใจเราตรงกันไหม
อืม
นะก็ฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็อ่านทุกข้อความแล้วก็รู้ว่าในกระแสเนี่ยอยากให้มีใครบ้างอยากเห็นใครบ้างนะครับซึ่งจริงๆก็เตรียมตัวไว้หมดแล้วแหละแต่ว่าใจเราจะตรงกันไหมแฮชแท็กเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเราประกาศพร้อมกันเร็วๆวันนี้
แสดงว่าคุณเต้ก็เห็นที่คอมเมนต์มาใช่ไหมครับพี่ลูกเกดแพนเค้กแอนโทเนีย
เห็นนะครับอ่าน อ่านอ่านอ่านทุกอ่านทุก
เจสซี่อะไรอย่างนี้
อ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์แต่ยังไม่เชื่อ
เจนนี่อะไร อ่
ยังไม่เชื่อ ยังไม่เจอไม่ได้นับเยอะแต่ยังไม่เจอ
เออ
ลูกสาวแอนโทเนียอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ก็เราก็นี่แหละเราเราเราประกาศพร้อมกันประกาศพร้อมกันนะสมัครเข้ามาเยอะๆก่อน
อ่า
mentor ก็
ใน part ของลิขสิทธิ์มันจะต้องเป็นของเราเองหรือว่าเรายังต้องของต่างประเทศอยู่ครับ
เป็น international ค่ะเป็น licensing ยังเป็น licensing ที่เราเราเป็น partnership กันมาตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว
อ่า
ครับก็ยังเป็น partnership กันอยู่
เราดีใจไหมครับพอเราให้มัน comeback กลับมาหลายคนก็อยาก
ดีใจมากดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากและขอบคุณมากๆที่ที่ที่กระแสตอบรับดีขนาดนี้เพราะว่าเราเคยบอกว่าตอนนั้นเรื่องความ The Original มีอะไรอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมละครมีอะไรแบบนี้ก็ ไม่เท่าการบอกว่า The Face จะกลับมาพอประกาศ announce ออกไปกระแสแบบดีขนาดนี้ต้องทำแล้วแหละต้องทำแล้วแหละ
อืม อ่าอย่างก็นอกจาก mentor ที่คนรู้แล้วคนถามว่าในการถ่ายทำมันจะมีมีมที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะไหมเพราะว่าที่ผ่านมามีมสิบห้าปีมันก็ยังมีอยู่
เตรียมตัวรอได้เลยล้างเครื่องรอได้เลยนะครับมีคราวนี้กลับมาแน่นอนแต่ว่า mentor จะเป็นใครก็เดี๋ยวรอประกาศกัน
ย้อนกลับไปที่
คุณสมบัติของผู้สมัครนี่เอาโอเคนะมาเรื่องคุณสมบัติของผู้เข้าสมัครเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมองหาเราเคยต้องการ ผู้ที่มีความครบเครื่องใช่ไหมครับครบเครื่องเอ่อ เอ่อสมบุกสมบันนะครับใช้งานได้แต่วันนี้ยุคใหม่แล้วเนี่ยการตีความของความงามก็เปลี่ยนไป ก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยลองตีความความงามของตัวเองและมีความมั่นใจแล้วก็สมัครกันมาเยอะๆแต่สิ่งที่รายการต้องการจะสื่อสารต่อไปเนี่ยก็คือความงามที่แตกต่างและหลากหลายที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในเวลาปัจจุบันความงามอย่างมี เอ่อ value นะครับมี เอ่อ นิยามกันว่ายังไงบ้าง เอ่อคุณเต้เชื่อว่า mentor ทั้งสามคนทั้งสามทีมเนี่ยจะมีนิยามของความงามที่แตกต่างกันในยุคนี้นะยุคนี้นะเราจะไม่ยึดติดกับยุคยุคเดิม โอเค เราจะเริ่มเราจะเริ่ม refresh ที่ปัจจุบันแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อ ดูซิว่าอนาคตเราจะไปยังไงกันต่อนะครับนั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะสื่อสารไปในวันนี้เรื่องของเพศนะครับ เรื่องของเพศก็เป็นเอ่อเพศ อันนี้เป็นซีซั่นที่หก การกลับมาครั้งที่เก้านะครับแต่เป็นซีซั่นที่หกของผู้หญิง นะครับซึ่ง วันนี้อยากโฟกัสที่ผู้หญิงก่อนนะครับแล้วการกลับมาเนี้ยเมื่อโฟกัสที่ผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับซึ่งประกาศชัดเจนมากเลยเนี่ยถ้า เราเจอ คนเหล่านั้นที่เข้ามาสมัครเยอะๆเราจะดีใจมาก
แอล จี บี ที ต้องเป็นรัฐบาลอย่างนี้
ยัง แอล จี บี ที คิว นี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกคืออยากให้แต่ละคนตีความนิยามของความงามของตนเองแต่ว่าที่ได้ชัดเจนว่าได้ชัดเจนว่าในซีซั่นที่หกการกลับมาครั้งนี้จะ เป็นการกลับมาของซีซั่นที่เป็น regular season คือเป็น female
อ่า
season นะครับแต่
อ่า
ถ้าตัวเป็น ชายแล้ว ใจเป็นหญิงใจเป็นหญิงแล้วตัวเป็นชายอยากตีความยังไงผู้ได้ยินดีที่จะพบเจอที่อยากเจอนะครับแล้วก็เรามาคุยกันก่อนแล้วก็เอ่อมาลุ้นกันว่าเนี่ย direction เราไป
ก็คือเกย์ก็คือมาได้แต่เป็นแต่ว่าต้องเป็น female
เกย์มาได้ไหมก็มาได้นะมาสมัครได้
เออ
มาสมัครได้เลยมาสมัครได้เลยแล้วมาเจอกันก่อน
เออ
แล้วมาเจอกันก่อน
ไม่มาไงไม่ได้ถามว่า
คือคือว่า
เออ
ด้านเป็นผู้ชายภาพเราเป็นผู้ชายก็คือ เพราะมันเนี่ยมันเป็น แอล จี บี ที คิว มันเป็น
แอล G แอล จี ใช่แต่ว่าผู้หญิงก็เป็น G ได้ใช่ป่ะ
อ่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เม็ดเยอะจริงๆนะแต่ว่าผู้หญิงก็เป็น G ได้ผู้หญิงก็เป็น
ค่ะ
L ได้ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นผู้ชายแล้วกำลังเป็น transitioning กำลัง transfer หรือกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คุยได้ยินดีที่จะคุยนะครับยินดีที่จะเจอสมัครกันเข้ามาก่อน
คนแรก สมัครไปแล้วครับอ๋อยังอ๋อยัง
สมัครเลยอย่าลืมนะซีซั่นที่ห้าที่จบจบไปล่าสุดก่อนโควิดที่จะหยุดทำไปเนี้ยผู้ชนะล่าสุดของเราเป็น transgender นะคะ
แล้วพี่เกดเขาน้อยใจหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาบอกพี่เต้ยังไม่ติดต่อไม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาบอกพี่เกดว่าปีนี้พี่เกดเป็น mentor หรือเปล่า
อ่า
น้อยใจว่าอะไร
แล้วพี่ก็บอกพี่เต้ยังไม่ติดต่อเลย
โอเคถ้าเราใจตรงกันหมายถึงว่าคนดูก็อยากดู เราจะทาบทาม คุณลูกเกดไป แล้วก็ต้องแล้วแต่ ว่า พี่เกดจะตอบรับหรือเปล่า
อ่า
นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องไปทำมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็เราก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่า จะตอบรับว่าอะไรแต่ก็ยินดีที่จะที่จะร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
รักพี่เกดที่สุด
แต่ว่ารอบนี้ความเข้มข้นไม่ลดลงแน่นอน
ความเข้มข้นไม่ลดลงแน่นอน
อ่า
อย่าลืมนะ
อะไรใหม่ๆด้วย
ว่า ตำนานนี้ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่
อ่า
ตำนานที่มีลมหายใจอยู่นั่นการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะ อื ม
โอเค
โอเคขอบคุณค่
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
ะ